ต่างแดนมันยากยิ่งกว่ายากโคตรยากเลยพี่น้องขาถ้าเราเจอคู่ที่ไม่ดี
เรามาเรียนภาษาฝรั่งด้วยกันพี่น้องขาอ่าหนูเรียนอะไรลูกว่าอะไรกัน
Frans.
ฟัน เดือนเหรออ่าเลยเริ่มต้นเลย
Janvier, février.
What what is it พูดใหม่มามาพูดตามไม่ทันป้าป้าด้วยสเต็ม
Janvier,
January is January
fe- février,
February is February
février, februari,
อ่าโอเค
februari, maart,
มาอันเยปักฟลัน ik spreek Nederlands อือฮึ
maart,
Zelfde maart
ja,
อ่า
april,
April April
april,
April อือฮึป้าป้า
mei, mei,
เมเมมุโซเม
ja, June,
June
June bedoel ik.
นะ
Ik weet dat niet.
เม
June. Mama. Januari, februari, maart, april, mei, juni. Dat is juni.
Juli ja August
June. Dat is juli.
อือฮะ Juli Juni Juli August and Fran
September, septembre,
September
octobre,
October
novembre,
November
décembre,
December
le premier.
อ่า December What did I premier
Nee, le premier is al de
อ่าโอเคดี
dingen.
Gelukkig
Bijvoorbeeld anniversaire, dat is verjaardag.
อ่าอ่าเรียนภาษาวันเดือนของฝรั่งนะคะ ฝรั่งก็งอมด้านโน้น
Dat is de datum.
อ่าขอบคุณครับฝรั่ง ใช้ลูกชายติด เออ
Dat niet.
อย่าแบบนี้ฉีกด้วยติดตรงนี้ให้มามามาไม่ได้เอาผ้าพันคอมา มันขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ให้ฝรั่งติดหัวให้ อือ so เต็กนะโบกันเบียจ้ะตัวนี้เป็นตัวแก้ปวดอ่าทำดีๆสิลูกนมุชาฮาแล้วพอมามา
Oh.
ขอบคุณครับฝรั่งน้อยขอบคุณครับ โอเค อือหือมามาเจ็บไหม <laughs> เขาบอกอย่าลง YouTube นะว่าสัตว์เนาะชีวิตนะคะในช่วงสนุกสนานมันก็มีบ้างทุกข์บ้างสุขบ้างทะเลาะบ้างนะคะไม่ว่าลูกไม่ว่าผัวเนาะเห็นไหมในช่วงอืมวิกฤตก็คือโอกาสได้เห็นทั้งสิ่งดีและไม่ดีเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะแต่หัวใจที่จะอยู่ด้วยกันเนาะอันนี้เอาจริงนะ ชีวิตครอบครัวคำว่าครอบครัวหรือว่าคำว่าผัวเมียเนี่ย เออ มันก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลเนาะเขาดีเราดียิ่งดูแลยิ่งเจ็บป่วย นะคะไม่ดูถูกกันไม่ทำร้ายกันไม่รุนแรงต่อกันอันเนี้ยก็คือชีวิตเนาะไม่ว่าที่ไหนนะคะหญิงเราก็หวังแค่นั้นเอง ถ้าเราไม่ได้โชคดีได้ผัวร่ำรวยที่ให้ได้ตลอดนะเราก็ไม่ใช่แค่หวังแค่ตรงนั้นแต่ คนเราเนี่ย อืมคนเราเนี่ยนะคะกับคนที่เจ็บปวด คนที่เจออะไรหนักๆนะ ยายจ๋าขอบอกนะคะรักตัวเองให้มาก เนาะถึงเวลาจริงๆเนี่ย เราที่จะรู้สึกมากกว่าใครนะคะความทรมานในหัวใจ ยิ่งคำว่าคู่อืมหนึ่งโอกาสนะได้ดูแลกันสองนะความเห็นอกเห็นใจที่ต้องมีให้กันเนาะสามนะคะ เออถ้าเรายอมให้เขามาตั้งแต่แรกสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็จะรุนแรงรุนแรงรุนแรงไปเรื่อย แล้วสภาพคนเราอ่ะมันจะมันจะยอมรับได้ไหมตัวเรานี่แหละจะยอมรับนั้นได้ตลอดไปจริงหรือตรงนี้เป็นข้อหนึ่งเลยที่อยากบอกทุกๆคนว่า ชีวิตในต่างแดนเราทุกเรื่องราวมันไม่ใช่ง่ายไม่ง่ายเลยนะการหาผัวฝรั่งเนี่ยคิดว่ายากแล้ว นะคะชีวิตที่มาใช้จริงในต่างแดนมันยากยิ่งกว่ายากโคตรยากเลยพี่น้องขาถ้าเราเจอคู่ที่ไม่ดีนะคะหรือถ้าเราเจอปัญหาชีวิตที่มันก้าวเข้ามา บางคนมาเร็วสองปีสามปีเจอปัญหาชีวิตคู่แล้วไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะเกิดแบบนี้บางคนอืมอาจจะอยู่ห้าปี แต่หลักการคือถ้าเราอยู่นานห้าปีเรายังเราจะเข้มแข็งเราจะมีพื้นฐานเป็นของตัวเองนะคนทำงานนะต้องพูดอย่างนี้นะ หาผัวฝรั่งว่ายากแล้ว ยามเลิกกับฝรั่งยากยิ่งกว่าแสนจะเจ็บปวด สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มานั่งคุยกันบนที่นอนนะคะหลังจากอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า อ่าทำไมยายจ๋าพันคอ นะ ตอนนี้ติดแผ่นเนาะเขาไม่ให้กินยาแก้ปวดแต่เขาให้กินยามันก็เหมือนยาแก้ปวดแต่เขาเอาแผ่นปิดของที่นี่นะอืมเพื่อคลายต้นคอ ยายจ๋าต้องใช้ผ้าห่อให้อมเขาติดแน่นไว้นะ เออป่วยกับโบหยุดโบยูเด้อมาพอเว้าแล้วมันได้ระบายเจ้าของนำพี่น้องเอ้ยเนาะมาต่อกันเลย เจ็บปวดนะคะเจ็บปวดกับหญิงไทยเรา กับประสบการณ์ชีวิตหลายท่านที่ต้องเข้มแข็งและอดทนและหาทางออก ความคิดของหญิงไทยเราขั้นต้นแรกเลยคือ ไม่อยากให้พ่อแม่ผิดหวัง ไม่อยากให้คนดูถูก เราก้าวมาแล้วเราต้องสู้เราต้องทน อ่าเราต้องได้สิ่งที่ดีไปฝากพ่อแม่นะคะอันเนี้ยมันเป็นความรู้สึกของทุกๆคนเลยเนาะแต่ทีนี้ในมุมมองอีกมุมมองหนึ่ง ถ้าเราอยู่จุดที่มันไร้ค่าอยู่จุดที่ถูกเหยียดหยามอยู่จุดที่ยิ่งทำร้ายลงทุกวันยังเรามาขังนะคะเออไม่ให้สิทธิอะไรเลย เนาะอ่าแล้วพูดคำเดียวว่ารักแต่ทำร้ายเราอันเนี้ยเราจะทนอยู่ได้นานขนาดไหน เราจะยอมอยู่ได้นานขนาดไหนหนึ่งงานต้องทำ ทุกอย่างเราต้องยืนหยัดไม่ใช่ว่าเขาเป็นสวยรวยเวอร์ที่จะให้เราได้ชนิดที่ว่าทะเลาะกันปั๊บตื่นเช้ามามีเพชรเม็ดโตมาวางตรงหน้านะอันนี้ก็มีตัวอย่างนะทะเลาะเมียกี่ครั้งตื่นเช้ามาเขามีคำขอโทษด้วยสิ่งของอันนั้นคือคนรวยเขาทำกันนะอันนี้รวยก็ไม่รวยยังมาทำร้ายด้วยคำพูดและยังมารุนแรงด้วยการกระทำ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะคะยายจ๋าอยากบอกทุกๆคนถ้าเจออย่างนี้เราจะยอมปิดกั้นโอกาสของตัวเองจริงเหรอเพียงแค่คำว่าเขาเอาเรามาที่นี่ นะ แล้วถ้าคิดแบบนั้นเราย้อนคิดคำพูดของเขาสิ มันก็เป็นเป็นคำล้ำเลิกนะคะเออเขาไม่ได้ย้อนคิดเลยกว่าจะได้เรามาซื้อใจเรามาแพงขนาดไหน นะเออกว่าจะเราจะยอมแต่งงานเนี่ยคุณเสียไปเท่าไหร่ถ้าคุณไม่ซื้อใจตรงนั้นเราจะมีความรักที่ อ่าก้าวมาด้วยไหม วันแรกที่เราเลือกที่มาหนึ่งเราไว้ใจนะสองเขาซื้อใจด้วยการโชว์ อืม ว่าเขาดูแลเราได้ด้วยเงินในสิ่งที่เราขาดที่เราอยู่เมืองไทย นะคะแต่ตรงนั้นก็ไม่ใช่บุญคุณที่คุณจะเอามาเหยียบ หรือดูถูก จนตลอดเวลาขนาดนี้นะคะ อ่านั่นคือสิ่งหนึ่งข้อสำคัญเลยชีวิต เราออกมาพูดเนี่ยไม่ใช่ว่า เขาเรียกว่ายังไงอะต้องบอกว่า คนที่เจอเนี่ยยายจ๋ายอมรับเลยนะว่าเข้มแข็งและทุกๆคนที่ได้ฟังเนี่ยแนวคิดเดียวกันเลยขั้นต้นหนึ่งมาใหม่สอง ยังยืนหยัดด้วยตัวเองไม่ได้สามนะคะ ความหวังคือ ไม่อยากให้พ่อแม่ผิดหวัง ไม่อยากให้พ่อแม่ทุกข์ใจกับสิ่งที่เจอ ความเจ็บปวดน้ำตาไหลตกอยู่คนเดียวในต่างแดน เพียงแค่เพื่อนในต่างแดนเท่านั้นที่กอดกันและให้พลังกำลังใจกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่จะตัดสินใจหรือสิ่งจะช่วยชีวิตเราได้ในบั้น สุดท้ายของตัวเองตัดสินเนี่ย มันอยู่ที่หัวใจเรา วัดเลยด้วยหัวใจเราว่า เออ นะ บุญคุณส่วนบุญคุณนะคะเออนะ พอนับทดลบบวกลบคูณหาร ความเร็วและความก้าวร้าวมันรุนแรงขึ้นไปเรื่อย อย่าฝากชีวิตไว้กับคนแบบนี้โดยเด็ดขาด ถ้าวันดีคืนดีมันวูบขึ้นมาทุบหัวโป๊ะ ตายไม่รู้เรื่องเลยนะ ใช่ไหม บางคนน่ะปากเปล่าก็ยังโอเค อืม อันนี้คือพูดโดยรวมหลายๆคนที่ยายจ๋ารู้จักนะ อยู่ดีๆขับรถไปกลางทางทะเลาะกันโยนเมียลงข้างทาง ฮะ ขับรถหนีเมียเฉย พอหายโกรธขอโทษ อ่า ใช้ชีวิตกันต่อไปอีกนะ และนิสัยของคนเนาะ ไม่ได้ว่าแค่ฝรั่งนะ เหมือนตัวยายจ๋าเอง เปรียบเทียบตัวเองเลยว่า สิ่งไหนที่เราได้ เหมือนผัวตามใจเนี่ย ขอเงินได้ ขออะไรได้เนี่ย พอเวลาไม่ได้ทีก็หงุดหงิดเด้ อ่า โวยวายเด้ อ่า เพราะเขานิ่งอ่ะ อ่า นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งหรือเปล่า ที่เราปล่อยให้นิสัยเขาเตลิดเตลอมานะคะ และถ้าหนึ่งครั้งเขาทำได้ ครั้งสองมันจะง่ายขึ้น คำขอโทษมันจะไม่มีประโยชน์เลย เพราะมันจะเป็นอารมณ์ที่เขาได้ระบายแล้วเขาสะใจ อืม นะคะ เนาะ แล้วสิ่งสำคัญอย่าลืมเรามาอยู่ที่นี่มาถูกโดยกระดาษ เธอเชิญมา เธอรับรองชีวิตมาทั้งชีวิต ลืมไปนะว่าการแต่งงานเนี่ยเป็นการเชือกผูกคอนะ ทั้งสองฝ่ายไม่ใช่แค่เขา เราก็เช่นกัน มันมีกฎหมายคุ้มครองทั้งสองฝ่าย เราทำร้ายเขาเราก็ผิด เขาทำร้ายเราเขาก็ผิด อืม แต่หนึ่งสิ่งคือทำไมพูดเสมอกับทุกๆคน การก้าวออกบ้านก่อน โดยไม่มีหลักฐานผิด ถ้าเรารู้ว่านิสัยผัวเราร้าย เราต้องใช้สติ เพื่อที่จะอดทน เพื่อที่จะเก็บข้อมูล ถ้าเราคิดจะก้าว สมัยนี้สมัยใหม่โลกปัจจุบัน อย่ากลัวนะ ผู้หญิงเราเนี่ยย้ำ ถ้าชั่วเมื่อไหร่ได้ดีทุกคน อืม อย่าได้แคร์คำดูถูกของคน ไม่ว่าเมียฝรั่งด้วยกันที่นี่หรือที่ไหน เพราะชีวิตเราอ่ะ โดนตาหน้าคำว่าเมียฝรั่งน่ะ เขาเหยียดตั้งแต่แรกที่เราก้าวเข้ามาในวงการเมียฝรั่งแล้ว อืม นะ ได้ผัวไม่รวย ผัวทำอะไรให้ครอบครัวไม่ได้ สารพัดที่จะโดนอยู่แล้ว อย่าได้แคร์ วันนี้เราหันใจปิ่มปิ่มนะ ยังห่วงไปคิดถึงคำดูถูกของคน แล้วเราจะมาเป็นนางเอก เจ็บอยู่คนเดียวในหลุม มันไม่ได้ มันไม่ได้นะ อืมคนอื่นเขาก้าวได้เราก็ก้าวได้อย่าปิดโอกาสแม้เห็นแสงลิบหรี่ ของโอกาสของเรา อืมกฎหมายนี่ก็เป็นหลักหนึ่งนะคนไทยช่วยใครในต่างแดนนะมีทั้งคนดีไม่ดีเราก็เลือกเอาอย่าได้กลัว อืม เบอร์ตำรวจ กรม สงเคราะห์ ยิ่งเราทำงานที่ทำงานเป็นหลักค้ำให้เราอยู่แล้วถึงแม้จะครึ่งเวลานะฮะ เนาะ แล้วก็การเปิดบัญชีเป็นของตัวเอง ยังไงยังไงพยายามที่ทำให้ได้ตั้งแต่เริ่มต้นอันนี้เตือนสาวใหม่นะคะเพราะการเชื่อใจไว้ใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้าไปหาที่เขาหมดแล้วทีเนี้ยคนเคยได้ อืมแล้วทีเนี้ยจะมาเปลี่ยนแปลงมันทำให้สามีทะเลาะกันมาหลายคู่แล้ว เริ่มต้นให้แต่แรกพูดคุยตรงๆตั้งแต่แรก แต่ผัวเมียนะการทะเลาะเนี่ยพูดคุยหันหน้าเข้าหากันถึงแม้มีทะเลาะกันบ้างแต่ถ้าพอทะเลาะแล้ว มีเข้าใจและหันมาปรับเข้าหากันเพื่อที่จะห้าสิบ ห้าสิบมันก็ยังพยุงอยู่ได้นะคะแต่ถ้าเอาในความร้อนของเขาฝ่ายเดียวว่าเราต้องฟังเราต้องอยู่ใต้อำนาจเราอย่า อะไรทุกสิ่งทุกอย่างอันนั้น ยังไง เราจะทนได้แค่ไหน นะเราไม่ใช่ทาส เราไม่ใช่สัตว์เลี้ยง ที่จะไปมัดไว้ตรงไหนอ่าถึงเวลาทำงานไปมัดไว้ที่ทำงานเย็นมากลับบ้านทำอาหารให้ผัวนอน ตื่นมาไปแค่นั้นแวะซ้ายแวะขวาไม่ได้เลย คนเราถ้าซื่อมากอืมเราทำมาแล้ว ซื่อแล้ว มันไม่ถูกต้องมันทำให้เกิดปัญหาเราก็ต้องดัดแปลง เพื่อเอาตัวอยู่รอด กับชีวิตในต่างแดนนะคะคำพูดของยายจ๋ามันอาจจะไม่ถูกใจพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนเนาะ แต่คนเรามันต้องหาเอาทางรอดไหม ถ้าเกิดเจอแบบนั้น นะ ชีวิตคนเรามันต้องหาทางรอดให้กับตัวเองและหนึ่งสิ่งสำคัญเลยโอกาส เพราะอะไร เขาเลวกับเราก่อน เขาร้ายกับเราก่อนนะคะ อ่าสิ่งนี้เราต้องมาวัดแล้วมันถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้น อันนั้นนะเขาไม่เรียกว่านิสัยแล้วนะ มันขุดขึ้นมาจากหลุมดำของมันแล้วที่มันระบายออกมาได้ชัดเจน อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนที่จะก้าวออก ให้อภัยเสมอสำหรับเมียไทยที่ให้อภัยผัวฝรั่งนะให้อภัยเสมอ หวังที่ คิดถึงเขามีบุญคุณเขาให้เรามาเขาให้เราได้ตั้งแต่ก่อนมาอยู่ คำนี้นะ แต่ถ้าเราได้ให้อภัยออกไปแล้ววันนี้เราจะเลวซะบ้างมันไม่ใช่ความผิดของเรา ถึงใครจะมองยังไงก็ตามตัวเรารู้ในสิ่งสำคัญ ยายจ๋าบอกเลยนะว่าขอเป็นกำลังใจให้เข้มแข็ง สติสติตั้งสติ รักษาชีวิตของเราไว้ อย่าให้ใครมาทำร้ายนะพ่อแม่เราแท้ๆยังไม่มา ตบมาตีเรานะคะ เนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจทุกๆคนนะคะวันนี้ก็ปี๊ดหลายเรื่องราวเลยอารมณ์เนาะมาคุยกัน <laughs> ในห้องนอน ปู่ไปโรงพยาบาลวันนี้นะคะน้องสาวไปมาตอนบ่ายสองแล้วมาตอนห้าโมงกลับมาลูกสะใภ้ก็ทำอาหารเสร็จพอดีเห็นบอกว่าไอ้คีโมของเขาอ่อน รอบหน้าอาจจะต้องขยับว่ามันไม่ work รู้สึกว่ามันรักษาไม่ดีแต่เราก็เห็น Dank u papa ต้มหม้อน้ำร้อนมาให้ร้อนๆแล้วก็นอนหนุนนะคะ เดี๋ยวจะมาหนุนต้นคอเนาะ ว่า ไอ้ไอ้ยาอ่อนเขาบอกว่ามันไม่ work ฮะ What did you say
Ja.
ดีดี from papa
Ja.
die heb gezegd niet goed
Nee.
ยาที่รักษาแต่ดูแข็งนะ Ik zie sehr goed goed eten en so sterk
Ja, ja, maar die dingen pakt niet, die
อ่า
therapie.
ยายา เขาบอกว่า
Die immuuntherapie
อ่า
helpt niet. Dus nu gaan ze
คีโม
spreken, dokter, samen. En misschien volgende week gaan ze dan bellen voor misschien een chemo te geven dan.
อ่า นี่เขาบอกว่าจะต้องให้ยาเข้มขึ้นรู้สึกว่ายาที่ทำ therapie มา ไม่เข้มข้นเนาะรอบนี้รู้สึกแกอ่อน ไม่รู้อ่อนข้างในจะมองว่าแกแข็งแรงด้วยซ้ำนะกินอาหาร สองจานเออกินอาหารกลางวันกินอาหารสามเวลาแล้วนะ เออในมองมาในภาพภาพนอกนะคะแต่ว่าแกแห้งลงจริงๆแห้งแห้งผอมลงผอมลง แต่การกินของแกเนาะ ก็หวังว่านะคะก็ต้องไปตามขั้นตอน หมอจะปรึกษากันวันอังคาร อาจะเพิ่ม ความรุนแรงขึ้นว่างั้น นี่แหละสุขภาพอย่าลืมนะยายจ๋ายังมีนัดยาวเลยนะ นัดยาวเลยนะสุขภาพอะ วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม วันที่หนึ่งที่สิบหก และสุดท้ายสุดก็คือสิบหกธันวานะสุดท้ายสุดก็คือวันที่ยี่สิบธันวาวันที่ยี่สิบธันวานี่หมอบอกว่ารวมทุกอย่างแล้วก็มานั่งเคลียร์คุยทุกเรื่องเลยเขาว่างั้นโห ไอ้ที่นัดไปนี่คือไปทีละอย่างเช็คทีละอันละอันแยกออกไปหมด
Moet <coughs> direct aanblijven of klein?
นะ เนี่ยนี่อันอยู่มามาทำวิดีโอ โอ้ยยุ่งจริงๆไอ้กลมบิ๊กออกเบจมันลุกฮัลโหล
Dat is fix.
อืม
Dat is fix.
นี่ไตกระบัมฟอร์เมนเด็ก โอเค โอ้ย สามีขึ้นมาแล้วที่ให้ทายาหม่องนอนทับน้ำฮ้อนก่อนพี่น้องจ๋าใส่ฝรั่งก่อน
Vandaan.
อืม ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า
Wat
ช่วงนี้ก็เบอเบอ บาบาเด้อพี่น้องเอ้ย เฮียสวัสดีครับก่อนไหนไหนใจก็บ้างอ่ะ อืมอันนี้หอมนี่จ๋าชอบอันเนี้ย นอนหลับติดยาหมองหอมเป็นคนแก่ยายแก่นะ <laughs> สวัสดีจ้ะ อืมทานเลย
Alcohol.
อาเลย อาเลยบ๊ายบายป้าป้า ที่นอนสามีเปลี่ยนให้วันเสาร์นะฮะ ตอแหลจริงๆ ไอฮึกฮึกฮึกนะไข้หวัด Jij moet er niet ziek hè? Moet goed zijn. ยุยยุยยุย
Een beetje ziek.
เนี่ยบายบา
Good night.
ย ให้สามีทายาหม่องหลังแล้วก็นอนทับ